สวัสดีค่ะเหมียวค่ะ ก็วันนี้นะคะ เออเราเจอกันในส่วนของ <laughs> หน้าเปล่าๆ หน้าเพียวๆ หน้าสดๆเลย ก็จะมารีวิวในส่วนของ บี บี ค่ะ ของ YCID จะเป็นสเปรย์ บี บี นะคะ ซึ่งมันออกแบบมาไว้จริงๆแล้วเขาไว้ใช้กับหน้า แต่ว่าเหมียวสามารถ adapt ใช้ได้กับหน้าแล้วก็ตัวเลยค่ะ แล้วก็เนี่ย อันนี้มาแบบว่าอย่างอายค่ะ คือจะเป็นหน้าเปล่า จะสังเกตว่าจริงๆหน้าเหมียวจะเป็นคนมีเขาเรียกอะไรอะเนี่ยพวกกะขี้แมลงวัน แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ สิวขึ้น <laughs> นี่สิว แล้วก็อันนี้ยุงกัด ก็หน้าสดๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดูนะคะว่าสเปรย์ตัวเนี้ยมันใช้ออกมาแล้วมันเป็นยังไง มันมีข้อดียังไงค่ะ เริ่มต้นใช้กับหน้าก่อนเนาะ นี่ แต่ว่าเวลาเราใช้กับหน้าค่ะ ฉีดไปเลยอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกว่ามันจะฟุ้งแล้วมันจะกระจายมันจะเปิดผมเปิดอะไรไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยของเราก็คือนี่เป็นพับเปล่านะคะ ก็ลองดูค่ะ อันนี้แบบว่าหน้านี้ไม่ได้ทาครีมทาแต่เซรั่มมา เป็นเซรั่มหน้าใส ก็จะเป็นในส่วนของแต่เซรั่มหนูว่ามันดีนะ คือเนี่ยค่ะ เห็นไหมอืมเนี่ยเนี่ยจะเป็นคนไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรอะริ้วรอยริ้วรอยใต้ตา แต่ไอถุงใต้ตาเนี่ยมีมานานแหละ แต่ว่าไอพวกรอยตีนกาเหี่ยวย่นนะคะ คือไอเซรั่มที่ตัวแมวใช้อะมันจะมีไฮยาลูรอน คือช่วยยกกระชับหน้า อันนี้ขาย <laughs> ขายหลายอย่าง ไม่เอาขายอันนี้ขายอันนี้ก่อนอย่างแรกนะคะ อ่าสเปรย์บีบี ลองเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราฉีดดูที่ฟองน้ำค่ะ เพราะว่า ถ้าฉีดเดี๋ยวมันจะฟุ้ง ฉีดปุ๊บปุ๊บมันจะฟุ้ง นี่ค่ะปุ๊บเนื้อครีมจะเป็นลักษณะนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ เวลามาแต่งหน้าเดี๋ยวไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากมาย แต่ว่าจริงๆแต้มห้าจุดเหมือนที่เขาบอกก็ดีเหมือนกันนะ จึ๊บ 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 รู้สึกว่าไม่พอค่ะ ไม่พอ ไม่เป็นไร เฮ้ย ลืมไปว่าเดี๋ยวทำให้ดูทีละข้าง เอานี้ออกก่อน <laughs> เอาเอานี้ข้างก่อน นะคะ ค่อยๆเกลี่ย ฟองน้ำช่วยได้ เกลี่ยไปเลย สังเกตนะคะว่าเป็นคนหน้าขาวมือดำ เพราะว่าส่วนใหญ่จะบำรุงที่หน้าค่ะ ไม่ค่อยได้ทาตัว มีคอนเซปต์ว่าเปลือง <laughs> แต่จริงๆห้ามเลียนแบบนะคะ คือแบบว่าเราบำรุงก็ควรจะทั้งตัว สมญานามอย่างนี้คือหน้าลอย <laughs> เป็นคนหน้ามาก่อนตัว เดินมานี่หน้าเด้งมาเลย อืมให้ดูใกล้ๆ คือถามว่าปกปิดไหม ปกปิดได้ค่ะ ระดับหนึ่งเลย แต่ว่ามีความรู้สึกว่าไอ้พวกที่เหมียว ขายในเพจของกวาซัวนะคะ พวกรองพื้นต่างๆเนี่ย เนื้อมันจะไม่ใช่เนื้อหนา คือมันจะเป็นเหมือนพูดง่ายๆ แต่งปุ๊บสวยใสสาวเกาหลีอะ ใช้พับช่วย ปึ๊บ หนึ่งข้าง อันนี้เหมือนไม่มีกระจกอะเหมียวก็มองจากกล้องเอา ปึ๊บ หนึ่งข้าง ค่อยๆเกลี่ย จริงๆมันก็มีแปรงด้วยนะสำหรับทารองพื้น แต่ว่าจริงๆใช้พับก็เนียนดีนะชอบ นี่คือ ชั้นแรก ปึ๊บ ลืมเอาน้ำมาทดสอบ เดี๋ยวลองเอาน้ำมาหยดทีหลังเนาะ ดูออร่าขึ้นไหมอ่ะ ก็อีกข้างหนึ่งเนาะ เกลี่ยเข้ากัน อ่า มันไม่ฟุ้งแล้วอะ เสียงดังมาก ออกแนวน่ากลัว ไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยววันนี้ทำหลายคลิปเลย สำหรับแต่งหน้าให้ดูเนาะ คอด้วยอย่าลืมเติมคอ <laughs> เพื่อนชอบทัก เริ่มดีขึ้น สังเกต ว่า มันจะใสๆ เอาอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อความชัวร์ บางทีแต่งหน้านะ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากค่ะ เรื่องมาก โบ๊ะโบ๊ะโป๊ะโป๊ะไปเถอะ เดี๋ยวมันออกมาสวยเอง อ่ะอ่ะ ว่าโอเคแล้วนะ ปกปิด เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเนี่ย ก็สังเกตได้ว่า ไอ้พวกรอยแดงอ่ะ ก็ปิดได้ระดับหนึ่ง โอเคอ่ะ คือปิดมากไปก็หนาไป แต่อย่างนี้มันก็จะแบบว่า เออ ดูดีขึ้นนิดนึง ก็ทีนี้มาลองกับแขน กับตัว ดูแขนกับหน้า โอเคค่ะ อ่า เนื้อมันเป็นสีเนี้ย คือมันจะไม่วอกมาก ไม่ลอย น้ำ เออมันมาแล้ว ตัวนี้ค่ะ ฉีดแล้วมันจะเป็นฝอยเลยอะ ยังไงดีอะ ขอโทษก่อน นี่นะ ฉีดเข้าไป มันจะเป็นฟุ้งๆอะ แต่เราฉีดตัว เข้าเสื้อเข้าหน้าไหมเนี่ย ให้ดู หนึ่ง สอง สาม อืม เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นฝอยๆแบบเนี้ย ถึงได้บอกว่ามันต้องใช้คู่กับพับ อันนี้ใช้กับตัว ขออนุญาตทานะ คือตัวเนี้ย พวกเนี้ย มันจะไม่เหมือนกับ บี บี ตัวที่ขายทั่วไปตามตลาดนัด คือเวลาเหงื่อออกอ่ะ บี บี ตัวที่ขายตามทั่วไปอ่ะ ที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ มันจะเป็นคราบขาวๆ เป็นรอยคล้ายๆเขาเรียกแป้งอ่ะ รอยแป้ง นี่นะตัวนี้ แล้วก็เกลี่ยให้มันเนียนนิดนึง อ่า สำหรับตัว ก็ดูข้างที่ใช้แล้วกับข้างที่ไม่ได้ใช้ เอาให้ทั่วแขนเลยดีกว่าเนาะ ให้ดู ปึ๊บ ก็ทาเหมือนโลชั่นไปเลยก็ได้ ใช้พับเรื่องมาก ให้ดูตามขนเนาะ โอเค เสร็จแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือตัวที่เราทา บี บี ไปแล้ว ที่ตอนนี้ดูดำเพราะว่าแดดเริ่มหายฝนมาอีกแล้ว เนี่ยจ้ะ ใกล้ๆปึ๊บ ยังไงเดียว คือมันจะไม่เป็น เขาเรียกอะไรอะขนอะสังเกตขนเงาก็ยังดำเหมือนเดิม ปกติถ้าเป็นอันอื่นอะขนมันจะ ขนมันจะ เอ่อ ลอยๆ เป็นขาวๆอะแต่ตัวนี้ไม่ มันก็จะเป็นใสๆอะเหมือนเป็นถุงน่องอะในความคิดเนี่ยเห็นไหม ดูดิ แล้วเวลาสมมติเราเดินออกแดดไกลๆอย่างเงี้ย ก็จะดูแบบว่าออร่า ดูหน้า ออร่ามาเลย แล้วก็ทำอย่างนี้